มันจะได้มันจะได้ไม่ไปจากบ้านไม่ไป มันจะรับได้ มันก็รับไม่ได้เลย ไม่ได้โยน ไม่ได้ หาที่เจอแล้วยังไงที่เจอแล้ว
มาไว้กับช่วงเช้าของวันใหม่
เช้าวันที่สี่ของการ ลาดตระเวนเก็บช่องนะครับ วันนี้เราก็จะออก ห้วยใหญ่กันแล้วนะครับ ห้วยภาชีนะครับ อันนี้อีก เจ็ดช่องนะครับ ที่น้องคุยกันเมื่อวานนะครับ ว่าจะไปเก็บช่องกัน ก็เหมือนเดิมครับ แยกเป็นสองชุด
กองกองนั่งกับน้อง
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งทำกับข้าวนะครับ
ไอ้เบิร์ดมึงหันหน้าไปแข่งเก่งๆเลย
เมื่อคืนก็มีฝนตกนะครับ แต่ว่าไม่เยอะ
แข็ง แข็งเก่งใจ
วันไหน
เนี่ยกันนะเล่นเล่น ใช้ได้เลยอ่ะ
เนี่ยแต่ละมุมแต่ละท่านนะครับ
ไอโยสุดตอนนี้ออกไปสุดที่รวบไปไปดูปลาเลยก็ทีเอง เห็นไหม พอ
คราวนี้เราก็ทำกับข้าวนะครับทำข้าว
สามสอง
เตรียมพร้อมออกเดินทาง
มายังวะกล้อง
ไปไม่ได้หรอก
มาเนี่ยปลอดภัย
ทอดไข่ <laughs> ทอดไข่อะไรจ๊ะ ใส่แตงเหรอ ตุ๊กไก่
ใส่แต่พี่ปาน
ตุ๊กไก่ ใส่แตงเหรอ
ไม่ใช่แตงอะไรไม่รู้ไอ้บวบ
อ๋อบวบอ๋อ
บวบเล็ก
เมนูเด็ดอีกหนึ่งอย่าง
ไม่เด็ด
<laughs> อ๋อเด็ดหรือไม่เด็ด <laughs> ไม่เด็ด
ถ้าอยากเด็ดใส่
พริก
ลูกตัวไหม ร้อยเมตรไป
นี่อะไร
ไอ้จอกกาบอ นะกิวิ
อะไรนะ
กา
มันเดินมามันส่องเจอชุดพิทูลเนอะ พิทูลไม่ได้ไล่หรอกลุงเนี่ยไม่ถอดไม่ใส่ไปใช้วิ่งตามมันต้องไปตาม
ผ่านไหม มันก็วิ่งผ่านเลย
โอ้มันวิ่งปิดไฟวิ่งนั่นหรอมั้ง
อันนั้นมีสอง
เอาไปไปไปทีเดียว น้อยหน่าไปเลย
ปิดไฟวิ่ง
ไม่ปิดได้ไงลุงอาศัยไฟนายพรานอ่ะนายพรานว่ามึงเอามึงตามกูเข้าไปกูปิดวิ่งแม่ง
ถูกว่า
ไปไม่ถูกเลย
ตาลายแล้ว เอ้ปุ๊บดับไฟพับในตาลายเลยนะ
ตอนนี้กำลังรวมพลเดินทางไปห้วยดงพึ่ง
ภาชี
จะออกไป
อ้าว
ไปห้วยจิกลีนะครับ
พยาผมอย่าไป เดี๋ยวติ๊กแล้วมั้งกูดูตรงนั้น
อะไร
มายากูดิ เราไปเลย ได้ไหม มาได้ได้ไหม
เช้านี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะครับ จะไปออกห้วยใหญ่ละห้วยผาชีนะครับ แล้วก็หาที่ ตั้งจุดเตรียม เข้าเก็บช่องกันนะครับ อันนี้ประมาณเจ็ดช่องนะครับ เมื่อวานก็เก็บไป ได้หลายช่องนะครับ ก็จะมีพรุ่งนี้ เอ้ยวันนี้กับพรุ่งนี้อีกนะครับ ที่เราจะต้องเก็บช่องกันนะครับให้ให้เสร็จสิ้นภารกิจเพราะว่า อ่าเดือนหน้าต้องมาเก็บ ช่องกันอีกนะครับ แต่ว่าจะเป็น อ่า อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ลื่น
ไม่ได้กลิ่นขี้พี่เลยขี้เสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะ
ลูกอะไรวะมันละมุดเลย
ลูกอะไรสีอะไรสีแดงป่ะ
ฮะนี่ไง
สีแดงป่ะ
เตาล้างบ่ อ๋อลูกนี้นี่มัน อันนี้อะไรวะ
ต้นไหนวะ
นี่ไงดูต้นดิต้นอะไร
เอาเปล่า
ตาเสือ
ตาเสือใหญ่
ซื้ออะไรอ่ะ
ตาเสือใหญ่
เอาปะ ไม่เอา
ไม่เอาจ้ะ
มีตาเสือใหญ่ตาเสือเล็กตาเสือสายตาเสือใบเล็กตาเสือใบใหญ่
สะบัดเชือกอย่างนี้
นั่นแหละพี่ด้านข้างหน้าได้ไหม
แค่นี้เหรอจ๊ะ แค่นี้ได้เหรอจ๊ะ ใช่ครับ
เชิญให้เขา
นั่งไว้ข้างหน้าก็ได้ครับ ทางทางห้วยยางนะ
ครับก็เดินมาสักพักแล้วเราก็จะพักรอพักพวกก่อนนะครับจะมีชุดหลังที่ตามมาอีก
แล้วอะไรห้วยหรอวะที่เก็บไว้กันที่ก่อน ฮะ
นั่นแหละห้วยพิจารณาให้นะ
ตอนนี้เดินมากันประมาณห้านายนะครับ
ทางซ้าย ที่เราแค่แค่ดักเรา
ยังมีชุดหลังอีก ประมาณเจ็ดแปดนายนะครับ
ตรงนั้นก็ต้องเก็บ
ก็รอชุดที่เหลือก่อนนะครับไม่ให้มาสมทบกัน ไปได้พร้อมออกเดินทาง
แล้วก็รอหาเป็นมันก็ตามไปแล้ว
ไปอะไป
มาละ ชุดที่เหลือนะครับ ก็เริ่มทยอยมากันละ เราจะพักกันตรงนี้ก่อน
รอออนะ นั่นนั่นไหวผม พีเอสอยู่ใคร
อยู่กับใคร
ก็หลังจากเราพักเสร็จเราก็เดินทางต่อนะครับตามมาเลยครับ
อืม <laughs>
พาไปดู การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
เตรียมหาที่พักละ เดี๋ยวเตรียม
ยังครับ
ที่นั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวได้แยกย้ายไปเก็บช่องกัน ก็จะทิ้งชุด ทำกับข้าวไว้สองนายนะครับ ที่เหลือก็ ไปหมด ก็เมื่อคืนฝนตกทั่วเลยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่นะครับปล่อยๆ พอเปียกอยู่ ก็นี่อีก ห้าช่องหรือเจ็ดช่องนะแต่ได้ ขึ้นไปเก็บนะครับ เสร็จแล้วก็จะลงมา ที่พัก พรุ่งนี้ก็ ไปเก็บอีกนะครับ ตอนสุดท้ายก็ เดินทางกลับ
กระทิงกินหน่อไม้นะครับ
ตรงนี้ยังไม่นานนะเพื่อนนะ
เมื่อสักพักเองครับ
อืม ไม่ใหม่อยู่เลย
ครับนี่รอยตีนมันครับมันไม่ไหม้นะครับ
อืม
รอยตีนกระทิงครับ นู่นครับรอยตีนมันไหม้ครับ
อืม อืม ต้องระวังให้
ครับ
ไกลๆเนี่ยแหละ
แต่ดันกินตลอดแล้วนะ
อืม นี่นะครับรอย กระทิงมากินหน่อไม้
ฝั่งนี้เละเลยครับ
อืมโอ้โห เยอะเลยนะ
มันไหม้นะ
อืม
มันหักไปเลยนะ มันต้องระวังนะ
อ่ะ อืม
ระวังมันไหม้ จะนอนก็ปุ้มนะ
อืม
ไม่จะนอนคนเดียวกัน
<laughs> ก่อไฟ
เฮ้ยใช้ได้นอนหนูนะ
อ่า อ่านี่ที่พักครับ
นอนข้างสอง
ครับ โอเค บัดนี้เลือกให้เลยจ้า โอเคนี่แล้วก็ได้ที่พักคืนนี้แล้วนะครับ
น้องทำที่ได้ที่
ก่อนจะแยกย้าย
นอนแล้วตอนนี้
ไป เก็บช่องกันต่อ นี่ครับบัดดี้ โอเคครับผมก็คู่กับบัดดี้ผมนะครับ
ไม่เคยแย่งชีวิตใครมาเลย
บัดดี้เอาตัวไหน
ตอนนี้พี่เอาตอนนี้ป่ะ
โอเคโอเคได้ครับ
ได้เปล่า
ได้ได้ได้ โอเคครับขอ
หวังปี
อนุญาตวางเป้ก่อนนะครับ
ได้ได้ได้
อึ๊บ
วางได้
โอ้
โยสักพี่สดเพิ่นอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ทางที่ไปกั้นนั่นเป็นทางยกนะ ที่หลวงพ่อพูดไปอ่ะ
แล้วก็นอนตามข้างนะครับ
ยังไงก็ไม่กั้นแล้วแก
ข้างเขานะครับ
ข้างเขาไม่ใช่ข้างเรา
ไม่ใช่ข้างเราไง
ข้างไหน เราจะเดินไม่ได้มาด้วยกันอยู่คนละข้าง
ข้างซ้าย
ไป ขับเจ็ด
ครับตอนนี้เราก็ทำที่พักกันแล้วนะครับ ก่อนจะ
พอแค่พอ
หกร้อยเมตร
ไปเก็บช่องกันนะครับ
พอ
ครับครับครับ
นี่ก็บัดดี้นะครับ
ต่างแยกกันไปนะ
วันนี้ผมแยกกับบัดดี้มานิดหนึ่ง นะครับ
มันดีขี้จะแตกเลย
<laughs>
บัดดี้โดน
นี่นะเว้ย
บัดดี้โดนเรียกบ่อยๆบัดดี้ขี้จะแตกละบัดดี้ไม่ไหวแล้ว
เออบรรยากาศของพวกเราครับ
แดง
อากาศก็ครึ้มๆฝนตกปล่อยๆครับ
เอาไปทางที่เก้าตัวหนึ่งทางที่ตัว
ฝนตกมาฝนบ่อยกันนี่
นี่ครับ
ไอ้ตีแรกก็คุยกันไปอยู่พี่
น้องแดก็เสร็จจากภารกิจนี้ก็จะกลับอยุธยาแล้วนะครับ
ยังกลับไปแล้ว
<laughs> ได้ได้กลับอยุธยาใช่ป่ะ
เออ
ฮะได้กลับอยุธยาใช่ป่ะ
ยังเลยพี่
ไปไม่ได้
เสร็จสิ้นภารกิจนี้ไง
ไอ้
โอเค
นี่
พร้อมออกเดินออกเดินทางแล้วนะครับ ไปเก็บช่องกันก่อน
แทงไส้แตกเลย
ลุง ลุงผมเอาปืนไว้ให้ลุงนะ
ไม่ต้องเอาไปเลย
อ๋อโอเค
กูจะเอาไว้กูทำไมกูอยู่นี่
เอาก็เอาไว้ป้องกันตัวไง
โอ้โห กูยังพูดต้องประกันตัวอีก
เอาไว้ประกันตัวก็ได้ปะ
ครับก็
สอนยี่
คนที่อยู่ก็ ทำกับข้าวไปนะครับ คนที่เหลือก็จะไปเก็บช่อง
มาที่เก้านะ
นะครับก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับก่อน วันมะรืนก็ได้เดินทางกลับนะครับ
แปดคนใช่ป่ะครับครบครับถ้าแปดคนแปดคนก็ไปเก้าแล้วสิ พอเสร็จก็มานั่งรอกันก่อน รอพร้อมกัน
ขอไปเร็วขอ
เราเดินลุกได้
โอ้ย
รอดตายไม่ได้พี่
มาครับ ตามมาเลยครับ
ไม่เยอะเดี๋ยวไปพอกกันดิ ระเบิดอะไรไหนเหรอ เอ้ยไป
จะไม่จะไม่ก็เปิดบอลมันก็เยอะคนในตุ้มกันเนาะนี่คือช่อง
นี่เลยให้กินหรอ
เนี่ยเนี่ยมันเลยมันเก็บแบบนี้รู้เจอ
เนอะ
เออ
เธออะ
โอ้โหได้
พี่ชื่อปะ
ไป ได้เลยเนี่ย
ถึงลื่นอยู่ที่ไหน
กลับไปถึงนี้คืนนี้สักยี่สิบ
นี่ได้ช่องละ นะ
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วช่องแรก
อืม
ร้อยอ่ะร้อยเมตร
เราจะเก็บทั้งหมดกี่ช่องวันนี้
เจ็ดช่อง
ไม่ใช่ข้างบน
เจ็ดช่องใช่ไหม
ข้างบนสอง ข้างล่างนี่สี่
สอง ก็ตีไปเจ็ดช่อง
ฮะ
เจ็ดช่อง
หกช่อง
หกช่องนะอ๋อหกโอเค
ฝั่งโน้นเก็บไหมปลายปลายห้วยโน้นอ่ะ
หลังห้วยไม่ใช่เลยนี่เลยที่จะเดินถึง
ครับแล้วก็นั่งพักกันก่อนนะครับ
นี่ใช่ไหม
นี่ก็
พอจับเราก็ได้เข้าช่องก็ครึ่งช่องนะ
เก็บได้มาช่องหนึ่งละ
ตัวมันจะลกอ่ะ
ทั้งหมดหกช่องนะครับ
เราต้องเดินเรื่อย อย่างน้อยเราก็รู้ที่พักเราอยู่ไหน
บอกว่าห้วยตอยห้วยผักชีนะ
อืม
ปล่อยช่องไปสิ
ห้วยจิริใช่ไหมชื่อ ชื่อจริงชื่อห้วยจิริเหรอ
บ้านเขาเรียกห้วยปิลิ
อ๋อ เอ่อ ที่ชื่อนี้เพราะว่า อะไรมีคนมาลองห้วยนี้ ใช่ป่ะ
แต่ก่อน เรื่องเขาทำไล่เลื่อนลอยนะ
อืม
เขามา
ใช้เส้นนี้ ก็เลยตั้งชื่อว่า ตามชื่อเจ้าของที่มา โอ้ยสูงนะเนี่ย เนาะ
ครับ
ครับเพื่อนนี่นะครับ
แล้วก็เวียงเนี่ย
อืม
เดี๋ยวไปเวียงนี่
ใครเหยียบเนื้อผสมไปอีกนะนี่ เหยียบไปมา เหยียบไปมาอีกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เท่าไหร่
เดี๋ยวเราก็จะพักกินข้าวกันตรงนี้ก่อนนะครับ
อืมลุกไม่ได้เหมือนกันดิ
เราก็จะไปแยกนี้ใช่ป่ะนะ
ครับหรือไปแย่ง
แยกนี้แล้วก็แยกข้างหน้าแยกหนึ่ง เดี๋ยวพักแต่ไม่ได้เอาข้าวแล้วเอามาม่าเอา อ่าโอวัลตินมากินกันนะครับ ลองท้องไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือเราจะไปไปเก็บช่องเลย
ไอ้เนี่ย วันเราทำความวันเรานี่ครับวันมาเจออะไรจะลง เอาเลยตีเอาเลย
พักเที่ยงครับของพวกเราก่อน ไปเก็บช่อง เอ๊ะ
ครับ
เมนูอะไรนะ
วันนี้เมนู
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องสามแม่ครัวครับ
เขาเรียกอาหารคนสิ้นคิด
อืม แต่คนกินไม่สิ้นคิดนะ
รอบนี้ไม่มี เอฟ จี สนับสนุนละ
<laughs> หมดละ
ก็เอาไปให้มีนุ่มมีน้อยกันบ้างไงครับธรรมดา
<laughs>
ก็เลยมาไม่ถึงพวกเราหรอก
ทากะวะ ทากเหรอ
มันฆ่าได้กลางคืนกลางคืน
อ๋อดีว่าทาก
หมดเลย ปลดระวัง
จำได้ครับ
เสียดาย
อ่ะใครจะกินข้าวก็มากินเนอะ
ลา
หม้อยังดี
<laughs>
ทำงานกันมีแล้วก็มีการแซวกันบ้างว่าอย่าไปโมโหกันเนอะ เราก็เล่นกันนี่แหละ แต่ว่าได้มาได้กันนี้ก็พอละ ให้กำลังใจกัน หนึ่งมาดิ
เดี๋ยวให้ปอนเขานั่นก่อน เขาจะเอาเนี่ยน้ำร้อน
แม่งเอ้ย
อุ่นว่ะ
มาพี่เจ๊ กลับเลย ขอบอกนะ เนี่ยมึงไม่ทายหรอกตอนนี้ลำบากนะมึงเห็นไหมเนี่ย
แล้วมึงไม่เห็นเหรอกูถืออะไรอยู่นะ
พอพอ พอพอแล้ว
เอาชิบหายออกกล้องดิ
มาเดี๋ยวไม่น่าเดี๋ยว
เจ้าของสปอนเซอร์พูดอย่างนี้เองกูแป้งงัดมาแม่งไงท้องไม่ใช่
ไก่จ้า
ไม่ใครกินข้าวไหมครับ ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ร้านกินข้าวเหรอ อีกการนู่นน่ะ ไอ้ลูกที่หล่นอยู่ในนั้นเขาเรียกมัดดารอบนะ
น่านะ
ลูกมันจะคล้ายๆกับไอ้พริกหยวกฝรั่งอะนะ
อืม
แบบเนี้ย
หยกเลย
แต่เนื้อมันจะคล้ายๆเมลอน
อืม
ละห่าง
กินไม่ได้
ไม่รู้ไม่เคยเคยเคยกินแต่
โล่งเลย
ทีนี้ถ้าเราไม่ได้มาไก่แดงนี่เราไม่รู้นะเราก็คิดว่าพระเจ้าพระองค์พระเจ้าพระองค์นะ จริงนะไอ้ทุกวันก็ไม่รู้นะไม่ใช่ว่าเดินนานแล้วเก่งนะไม่ใช่นะ
ต้นฝานะ
เออไอ้
ไอ้มะกอกไอ้ต้นแลนน่ะนะของพี่
เทินพักเที่ยงไงล่ะ
เจ้าสันติไอ้หนึ่งมันยืมพี่หนึ่งยืมไป
ครับครับไม่เป็นไรครับ มีกาแฟป่ะเอาป่ะ
ของปอนเข้าช่องนี้ใช่ป่ะ ปอนพักเที่ยงก็ได้เดี๋ยวว่าคนเดียวต่อเลย เขาเขามีพักเที่ยงไหม หรือว่าพักแค่ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง พักนาน
นาทีก็เอาไปได้
พักนานเดี๋ยวนี้
เชื่อป่ะ
ตามจริงอ่ะเรา
ได้แล้วครับพ่อครับ
เราเราจะพักนานไม่นานมันไม่เกี่ยวเลยนะอยู่ที่การรอกำหนดเองได้เลย
ไม่เอาพี่ผม
เราจะพักสี่สิบนาทีก็ได้ยี่สิบนาทีก็ได้
ผมได้มาแล้ว
ที่เราลงเองแหละ
เมื่อกี้ผมจะมาร์กแล้วมามาเป็นบัสแค่ไหนนะ รอเป็นไม้
ถ้าเราไม่พักเที่ยงเราพักตรงนี้สองพอยก็ได้ ใช่ป่ะ ได้ไหม
มันต้องซูมกันแล้วก็ได้
กำลังรูดห่อโจ๊กเลยมึงได้ได้
ครับตอนนี้หลังจากเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมออกเดินทาง มาเก็บอีกกี่ช่องนะก้าว
สามช่องครับ
สามช่องนะครับ ก็อีกชุดก็จะเก็บ อีกช่องหนึ่ง ครับเราช่องนี้ไกลไกลหน่อยเราก็จะ มากันหลายคนหน่อยนะครับมากัน ห้านาย ห้านายด้วยกันนะครับ
เดินกว่าเปรี้ยวมาเลย
ก็ ที่เราไปดูซ้ายมือที่ดีมีโพรง มีโพรง
ครับ อันนี้เราก็เดินมา เก็บช่องเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อืม ตอนนี้ก็รอเวลากลับอย่างเดียว พักก่อน
ใช่ครับ
พักสิบนาทีกลับนะ
ครับ
รูปูนะจ๊ะรูปู
รูปูไม่ใช่รูปา
ยังไปได้ไกลนะครับช่องนี้
อืม
นะ
ไปได้ไกลอยู่
ใช่ครับ
มันจะ
ยังไปได้เป็นช่องอ่ะนะพี่ว่านะ
อืม
ใช่ครับ
บนสันก็มีทางไหมล่ะ
มีครับ
น่าจะตัดไปลงนู้นหรือมั้งไอ้ปักจะเอวนู้นหรือมั้งนะ
หอยหอม
สันเนี่ยนะ
ครับมีส่วนที่ตามสารไปครับ
ตัด อืม ตัดไปลงจะเอวไอ้นี่ก็สั้นนี่ก็ตัดไปลงไอ้นู้นแถวมาไปเย็นมานั้น
ครับ
อืม
โอ่งน้ำร้อนนะ
อืม
เดี๋ยวว่างๆจะพาพี่น้องไปเที่ยวโอ่งน้ำร้อน
นั่งพักสักครู่ครับเดี๋ยวก็สักพักก็จะเดินทางกลับ ที่ตั้งแล้วนะครับ โอเคครับ
อืมใต้ใต้
เจออะไรนะครับหลังนกเหรอ
ใต้ชั้นดินอะไรพี่
อ๋อ พาเพื่อนไปดูหลังนกนะ นกอะไร เจ๊
ไม่เห็นหรอก
อ๋อหลังมันใช่ไหมนี่ มีมี
มีมีตัวด้วย
เฮ้ยมีตัวนี่ว่า
โอ้
ลูกอ่อน นี่ครับว่า เดี๋ยวดูนะ
แสงแสงท้อนนี่
มีลูกอ่อนครับกี่ตัวเอ่ยสองตัว
เออ
นกอะไรรู้ป่ะ
นอกจาก
ก็มันเขียนมามันชอบทำรังตรง
อืม
น่าจะกลางคืนนะ
อืม
กระเตนก็ไม่ใช่นะ
นี่นะเพื่อน
หรือว่าไอ้นี่เปล่าไอ้ไอ้แซวสวรรค์นะพี่เปล่า
นก
เจ้าสวรรค์มันจะทำอยู่บนยอดไม้
อืม
บนยอดไม้นะ
อืม
เจ้าสวรรค์อะหางมันยาว
จะอยู่ใต้
หางมันยาวใช่ไหม
แต่ป้ามันเหมือนนก
สรีระมัน
ใต้ดิน
นกจับ
สรีระมันเข้ามา
เลยนะครับ
ขานะ
ในรูนี้ไม่ได้
อืม
ก็ได้ทำเลเหรอ
ป้าเหมือนนกจับขาไหม
กันฝน
ไม่ได้เจ้าคาเจ้าคามันต้องขุดดินแล้วมันไม่มีอย่างงี้มันขุดเข้าไปเลย
อืม
ดูไม่ออกเลยโชว์ก้นให้ดู
อันนี้ก็ขากลับนะครับก็เจอรังนก
ตัวเล็กเกินนะ
ไม่ได้กางเขน
ตัวเล็กเกิน
แล้วก็ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ อืม ตัวเล็ก
ต้องให้กุ๊กกุ๊กไก่ดูสิกุ๊กกุ๊กไก่
อืม
พิสูจน์นะจ้า
มันเห็นดง
กุ๊กไก่เห็นไหม
ใช่ไหมใช่
มันเห็นก็
นกอะไร
เขตดงไหม
น่าจะกางเขนดง
นกอะไรจ๊ะ
อืม
อยากให้
สีอะไร
โอเคครับ ก็มันเป็นระหว่างทางนะครับ
สีอะไรบ้างมา
ก็เจอก็นั่นแหละ
ไป
ไป แล้วก็เดินทางต่อครับ
ในน้ำมันปลา
ครับ ตอนนี้เราก็ จากเก็บช่องเรียบร้อยแล้วก็เดินกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ บ่ายสองโมง บ่ายสามแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณหยวก
นี่ครับที่พักของเรา ในค่ำคืนนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงเบิร์มแล้ว
คุณหยวกครับวางมีดไว้ตรงนี้ได้ไหม เลยแค่นี้ก็
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปเออ
ถึงที่พักแล้วครับ โอ้ย นี่ครับจะที่ ไปด้วยกัน ครับ ว่าที่พักตรงนู้นก็มีนะ
ออกไปไหน
โอ้ย
ว่าก็พากัน
เพื่อครั้งนี้นี่เป็นมือ นี่เป็นมือ
นี่พากันเนี่ย
วัวบุยเลยนี่ก็ก็ทอดทอดกรอบไว้ทอดชูชีนะ
ชูชี
ยังไม่ บัว
ชีอะไร
เดี๋ยวบัวยังบัว
ตอนนี้ร้อนมากเลยครับ เราก็ต้องถอดเสื้อออกก่อนหนึ่งตัว
ครับยังไงก็ขอ จัดแจงตัวเองก่อนพักผ่อน
กาแฟดำ
นะครับอาบน้ำอาบท่า ครับพักผ่อนสักพักนะครับ
ดับเบิล
อยากว่า
โอเคโอเคจ้ะข้าวอยู่ข้าวอยู่
เดี๋ยวเครื่อง
ได้กินข้าวครับ
ไม่ใครจะกินข้าวกินข้าวก่อนเลยเนอะ
พริกเผาเนี่ยเหรอ
เรานั่งคุยก่อน
เนี่ยก่อนเนี่ย
กินข้าวก่อน
ด้วยอ่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วเช็คเรื่องว่าเหลือกี่หม้อ
นี่ยัง
พริกเผาครับ
เก็บโอ้เชฟจะทำเรียบร้อยแล้วไม่เก็บเลย
ขอข้าวหน่อยสิจ๊ะขอข้าวขอแกงหน่อย
น้ำพริกต้มอ่ะนี่เหรอ
อันนี้น้ำพริกเผา
น้ำพริกต้มเหรอ
อืมได้เลยวิ
ตาเลวี
เดี๋ยวชิมนะ ได้เปล่า
อันนี้ข้าวพวกเราใช่ไหม เออกินทั้งหมดบ้างโอ้โหกินในข้าวเย็น
แหมเตรียมกระมังไว้เอ้ยไม่ใช่ดิเตรียมกล่องข้าวแล้วนี่
เจ้าครับ
กินก่อนดิ
นี่เลยที่พูดเว้ยวันกูลิ้นแม่งจริงกูไม่กล้าตักรอบสองเลย
อาบน้ำไม่รอเลย ยั่วมันบุกไว้ไม่น่าน้ำเลย
โอ้โหเฮกโว้ โอ้ผมบอกว่าเชฟมื้อนึงนี่
นี่มันจะพันนะ